สวัสดีครับผม Dit Ford Srinakarin นะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับผมกับคลิปนี้นะครับเนาะก็หลังจากที่ห่างหายกันไปหลาย อี พี นะครับหลายช่วงนะครับหลายวันหรือเป็นอาทิตย์เลยนะครับ วันนี้นะครับผมมีนะครับ กระบะสี่ประตูนะครับคันนี้นะครับเป็น แล้วก็ พร้อมชุดแต่งแบบใหม่ของค่าย Victor นะครับมามารับชมกันครับผมว่าลูกค้านะครับหรืออ่า เอฟ ซี ของผมหรือว่า เอฟ ซี ของ Ford นะครับว่าจะชอบไหมนะครับว่าชุดแต่งแบบนี้นะครับ ซึ่งกระจังหน้านี้ก็ดูแปลกๆไปเนาะนะครับ ก็อาจจะไม่คุ้นหน้าคุ้นตาสักเท่าไหร่นะครับนะว่า อ่าเอ๊ะบางท่านอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าชุดแต่งชุดนี้เป็นชุดแต่งของอะไรนะครับผมเนาะก็เป็นของค่าย Victor นะครับเป็นเวอร์ชั่นใหม่นะครับของ สองพันยี่สิบสี่ นะครับผมเนาะก็สำหรับคันนี้นะครับที่เห็นเป็นสีเทาคันนี้นะครับนะก็มีการเพิ่มเติมในเรื่องของ wrap สติกเกอร์ขึ้นมานะครับเนาะเพราะว่าสีเดิมรถคันนี้จะเป็นสีดำนะครับเพียงแต่ว่าลูกค้าอยากได้สีเทา ที่เทาแบบ Raptor เนาะเป็นเทา Rainbow ก็ว่าได้นะครับ สีก็จะใกล้เคียงกันนะครับผมเนาะสำหรับรถรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นรุ่นสปอร์ตนะครับเกียร์ออโต้หก สปีดนะครับเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับผมเป็นซิงเกิลเทอร์โบนะครับ ก็เกียร์อัตโนมัติหก สปีดนะครับผมแรงม้าอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะครับผมบอกเลยว่า คุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะครับกับราคาค่าตัวอยู่ที่ เก้าแสนแปดหมื่นสี่พัน บาทนะครับแล้วก็มาในแคมเปญ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับผมเนาะก็ท่านไหนเห็นคลิปอยู่นะครับก็รีบทักเข้ามาสอบถามได้นะครับรายละเอียดเนาะเพราะว่าก่อนโปรโมชั่นจะหมดนะครับผมนะก็เดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆเลยนะครับผมว่าทีละอย่างเลยนะครับว่า Victor นะครับเวอร์ชันนี้นะครับอาจจะถูกใจหลายๆคนเนาะอาจจะอ่า แต่ละท่านอาจจะชอบไม่เหมือนกันนะครับชุดแต่งเนาะเนี่ยฮะก็ตัวนี้ก็จะเป็นกระจังหน้าเนาะปกติ จะเห็นเป็นอ่าอักษรเนาะคำว่า Ford เนาะหรือว่า F O R D หรือว่ากระจังหน้า Raptor ที่ทุกคนรู้จักกันนะครับเนาะก็ตัวนี้ก็จะเป็นของ Victor นะครับเป็นเวอร์ชั่นใหม่ใน สองพันยี่สิบสี่ นะครับมาพร้อมไฟนะครับอันนี้ก็เป็นไฟวิ่งกลางวันเนาะนะฮะไฟตกแต่งนะครับ สองข้างนะครับข้างละสอง สอง สองวงนะ อ่า ดูเป็นสี่เหลี่ยมนะครับแล้วก็ไฟจิ๋วตรงนี้เห็นไหมฮะ นะ สามจุดนะครับสีไฟนะครับตรงนี้สามารถเลือกได้เนาะสีขาวสีส้มได้นะครับแล้วก็พร้อมอักษร Ranger ที่ฝากระโปรงนะครับแล้วก็สั่งเพิ่มเติมได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของสเกิร์ตหน้านะครับผม ก็ อ่า มีโลโก้คำว่า Victor ตัวเบ้อเร่อเลยนะฮะเห็นไหมอยู่ข้างล่างนี้นะฮะใต้แข้งนี้นะครับ เนาะแล้วก็ตัวนี้ก็จะเข้ารูปนะฮะอันนี้ไม่ได้ซิลิโคนนะครับตัวนี้จะเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะขอบยางนะครับอันนี้ไม่ได้ยิงซิลิโคนนะอันนี้จะเป็นขอบยางก็ อ่าเพื่อจะไม่ให้เปื้อนนะครับแล้วก็ อ่า สามารถเปลี่ยนได้หรืออะไรได้ที่เวลาเราแกะออกเนาะมันก็จะไม่เป็นคราบนะครับก็จะเป็นลูกยางนะครับก็จะเป็นยางรองให้นะครับเห็นไหมฮะ สวยงามตัวนี้ก็เป็นไฟตัดหมอกนะครับเขาจะมีช่องนะฮะ อ่าลวดลายนะครับความอ่าละเอียดต่างๆนะครับผมสวยงามกระจังหน้าก็จะเป็นแบบมันจะเป็นแบบ แต่สวยนะเท่ดีนะครับถ้าคันใหญ่ๆยกสูงๆต้องแบบนี้นะครับดูดุดันดีนะครับผมนะ อ่าผมก็ชอบนะนะสวยดีแปลกตาด้วยด้วยนะแล้วก็มีโลโก้ของ Victor นะฮะนะฮะสวยงามนะครับใส่ อ่า เขาเรียกว่าครอบไฟหน้านะครับจะมีคำว่า Ranger อยู่นะครับสวยงามเนาะก็ทำให้เหมือนแบบ ถ้าเป็นผู้หญิงก็เขียนคิ้วเนาะ เขียนคิ้วกรีดตาอะไรประมาณนี้ผู้ชายก็มีคิ้วหน่อยนะครับนะมาด้านนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของอ่าคิ้วล้อนะครับผมเป็นอ่า ทรงแบบใหม่นะครับของ Victor เนาะก็จะแบบ ปกติก็จะเห็นโค้งมนๆเนาะอันนี้ก็จะมีความแบบ เพิ่มมีดูเป็นอันมิติขึ้นมาเป็นเหลี่ยมขึ้นมาหน่อยนะครับแล้วก็ดูสวยงามนะครับให้เข้ากับตัวกระจังหน้านะครับผมแล้วก็ ทำการเปลี่ยนล้อแม็กใหม่นะครับผมแล้วก็ยางใหม่นะครับเป็นยาง Open Country นะครับผมของ Toyota นะครับผม สวยงามนะครับเป็นยาง เอ ที เนาะนี้ใช้ได้ทุกสภาพถนนนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นทางลูกรังทางลาดยางนะครับฝนตกถนนลื่นนะครับก็ ใช้ยางตัวนี้ได้นะครับผม แล้วก็ล้อแม็กก็เปลี่ยนใหม่นะครับลาย สวยงามนะครับผมนะลวดลายทันสมัยนะครับแล้วก็ถัดมาด้านนี้นะครับมี เพิ่มเติมเข้ามาก็จะเป็นกันศาสตร์นะครับตัวนี้ก็จะเป็น ราวหลังคานะครับเป็นแบบเหล็กเนาะแต่ว่าอันเนี้ย นะครับมันอ่าเขาเรียกว่าเป็นอุปกรณ์ตกแต่งนะครับไม่สามารถใช้งานจริงได้เนาะเพราะว่า อันนี้ไม่ได้มากับตัวรถนะครับแล้วก็ใส่เบ้ารองมือเป็นสีดำเงานะครับผม อันนี้รถเพิ่งแต่งเสร็จวันนี้เลยนะครับใหม่ๆเลยเราก็จัดการทำคลิป อัปเดตให้กับลูกค้าเลยนะครับผมแล้วก็เพิ่มในส่วนของ roll bar นะครับ roll bar เหล็กนะครับของ Outlander นะครับผมก็แข็งแรงทนทานนะครับถ้าไปใช้งานอะไรก็ ไม่ว่าจะ อ่าไม่ใช่ว่าใส่เท่อย่างเดียวนะครับก็คือใช้งานได้นะครับแข็งแรงนะครับเห็นไหมฮะสวยงามนะฮะให้ดูภาพนิดนึง นะไฟท้ายก็จะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะสำหรับตัวรุ่นสปอร์ตนะครับผมแล้วก็ไฟท้ายเขาจะคล้ายกันกับตัวท็อปเลยนะครับคล้ายกับตัว Ranger Wildtrak หรือตัว Raptor นั่นเองนะครับนะก็ใกล้เคียงกับตัว Wildtrak นะครับสวยงาม นะ นะฮะ อ่าอันนี้ของไม่เรียบร้อยนะครับ ฝาท้ายก็เป็นฝาท้ายผ่อนแรงนะครับผม เห็นไหมคำว่าสปอร์ตจะอยู่ที่ฝาท้ายพอดีนะครับเห็นไหมฮะ สวยงามนะครับ รู้เลยว่าเป็นรุ่นสปอร์ตนะครับ แต่มองด้านข้างนะครับ อ่าหลายคนอาจจะมองเอ้ย Raptor หรือเปล่านะครับ Wildtrak หรือเปล่านะครับ แต่เป็นตัวสปอร์ตก็คือ เราสามารถ แต่งได้นะครับ ตามความต้องการหรือตามความชอบของลูกค้านะครับเนาะการแต่งรถก็หลากหลายสไตล์นะครับผมนะว่าอยู่ที่ ลูกค้านะครับชอบแบบไหนสไตล์ไหนนะครับ อยากได้แบบนี้หรือแบบอื่นๆนะครับ เรามีรูปแบบมากมายให้ลูกค้าเลือกนะครับว่าอ่าอยากได้แบบไหน เราก็จัดให้นะครับนี่ฮะ มาดูภายในครับผม ภายในตัวสปอร์ตนะฮะเห็นไหมเบาะ เขาจะเป็นเบาะหนังนะครับ นะฮะ เขาจะเป็นเบาะหนังแบบนี้เลยลวดลายแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มีช่องวางแก้วนะครับ แล้วก็ที่ชาร์จแบต ยู เอส บี Type A Type C แล้วก็จอ นะครับ Sync โฟร์ เอ นะครับผมเป็นจอทัชสกรีนนะครับ แล้วก็พวงมาลัยไฟฟ้านะครับ ปรับได้สี่ทิศทางนะครับ พร้อม อจอแจ้งผลดิจิตอลนะครับ แปด นิ้วนะฮะ แก้มข้างก็จะเขียนไว้ว่าใบเอ้ย คำว่าเทอร์โบนะครับ เป็นสีดำเงาเนาะสวยงามนะครับ เห็นให้ดูภาพไกลๆนิดนึง นะสวยงามนะฮะดูรอบคันนะฮะ สวยนะครับ ส่วนตัวผมก็รุ่นสปอร์ตนี่ก็ชอบเนาะ สำหรับถ้าใกล้เคียงตัว Wildtrak หก Speed นะครับ ก็คือตัวสปอร์ตเองนะครับเนาะราคาก็ ไม่ไม่ห่างกันมากนะครับ แต่เป็นรถที่น่าใช้นะครับ ไม่ว่าจะรุ่นไหนนะครับ ก็แต่งสวยเหมือนกัน แล้วก็น่าใช้เหมือนกันนะครับผมนะ อย่างคันนั้นนะก็จะเป็นสปอร์ตเหมือนกันนะแต่งคนละรูปแบบนะครับ แผนกล้องไปดูได้นะครับเนาะก็ เห็นไหมฮะ อ่าคันนั้นก็แต่งเหมือนกันนะครับผมรุ่นสปอร์ตเหมือนกันนะฮะการตกแต่งก็จะเหมือนกันนะครับ ก็ ฝากไว้เท่านี้นะครับผมก็พามาชมนะครับชุดแต่งใหม่นะครับ ก็มาอัปเดตนะครับในชุดแต่งของ Victor นะครับเวอร์ชั่นใหม่นะครับ สองพันยี่สิบสี่ เนาะ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับลูกค้านะครับ ถ้าดูคลิปนี้อยู่เนาะแคปหน้าจอมาได้เลยนะครับ มีส่วนลดพิเศษให้เพิ่มเติมนะครับ หรือแคมเปญพิเศษนะครับเนาะคืออาจจะ อ่าแคมเปญอาจจะเหมือนกันทั่วๆไปนะครับ แต่ถ้าท่านแคปหน้าจอมานะครับ แล้วก็ติด รูปผมแล้วก็รูปรถนะครับ แคปมาแล้วก็ทักเข้ามาพูดคุยกันโทรเข้ามาพูดคุยกันนะครับ เบอร์โทรสามารถแอดไลน์ได้นะครับผมเบอร์โทรที่ขึ้นให้นะครับ เป็นเบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ สี่ สอง สี่ ศูนย์ แปด เก้า นะครับดิดฟอร์ดศรีนครินทร์สำหรับวันนี้ดิดลาไปก่อนนะครับผมสำหรับ คลิปนี้ก็เดี๋ยวให้ดูรอบๆคันนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ อ่า ฟอร์ดดิดนะครับผม ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Bartender.